เต้นไหม
ครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวก่อนนะกินก่อนกินก่อน
กินก่อน
โอเคชื่อสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เขาหน่อย
สวัสดีครับกันเร็ว
สวัสดีครับเสียงดังๆครับสวัสดีครับเสียงดัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ๆ
ชื่อน้องอะไร
ครับบอกพี่เขาหน่อยชื่อน้องอะไรครับเสียงดัง
ชื่อน้องอะไรครับ พูดดังๆลูก
ครับดิเซฟครับ
เร็ว ชื่อน้องอะไรครับ
ๆบอกชื่อหน่อยครับชื่อน้องเซฟครับ
ชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับ
อ๋อชื่อน้องเซฟเนาะโอเค
น้องเซฟกี่ขวบครับ
กี่ขวบสามเปล่า
สาม
สามไหม
สาม
สามเปล่า
สามครับ
3 ขวบ
สามเปล่า3 ขวบป่ะ
โอเคเปล่า
วันนี้น้องเซฟมาเต้นใช่ไหม
มาเต้นป่ะครับ
เต้นไหมครับ
เต้นไหม
เต้นมาฝากพี่ก็ถือหน่อย
โอเคเพลง
โอเคก่อน
โอเคก่อน โอเคก่อน
โอเคพี่เขาหน่อยโอเค
โอเคก่อน โอเคงี้ก่อน โอเคก่อนเร็ว โอเคก่อนเร็ว
ต้องมีเพลงไหมลูกต้องมีเพลงไหมต้องมีเพลงไหม
ต้องมีเพลงไหม เอาเพลงเปล่า
เพลงเปล่าชักกระตุกเปล่า
ชักกระตุกไหม
โอ๊ย
พูดดิชักกระตุก
เปิดเพลงเอาเปิดเพลงไหม
ต้องเปิดเพลงไหม
เปิดเพลงเต้นกันเร็ว
เปิดเพลงดิ
ยังไม่เปิดเพลง
เต้นก่อนเลยลูก
เปิดเพลง
เต้นนะเต้นเต้นเต้นดิเล็บเต้นก่อน
เปิดดิเปิดดิ
พี่มีเพลงไหม
มีค่ะแล้วกันนะ
เต้นดิ
โอ้ยเหนื่อย
นี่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 
นี่มองนี่มองนี่
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวานในกล้องหน่อย
ยิ้มหวานก่อน
โอ้บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้